สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิภูสกลพานิชวันนี้จะมาสาธิตเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สูตรมีอยู่ว่า ฐานคูณสูงครับ เราก็จะแทนค่าตามสูตรครับ ฐานคือเส้น 14 เซนติเมตรครับ คูณสูงคือเส้น 10 เซนติเมตรครับ นำมาคูณกันครับ 14 คูณ 10 ได้ 140 ครับ เราก็จะตอบเลยครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้จะต้องมี 140 ตารางเซนติเมตรครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ